ใครบอกว่าเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วจะสบาย ฉันอะเหนื่อยสุดๆ กว่าจะเดินทางเข้ามาในเมือง แถมยังเดินเข้ามาในอบจ แถมยังต้องมาจ่ายภาษีโรงแรมอีก ทำไมเราต้องจ่ายภาษีโรงแรมด้วยเหรอคะ
มางั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราต้องจ่ายภาษีและค่าธรรมเนียมโรงแรมกันค่ะ
การเก็บภาษีหรือค่าธรรมเนียมจากผู้เข้าพักในโรงแรม เป็นหนึ่งในรายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือ อบจ. โดยภาษีนี้มีขึ้นเนื่องจากผู้เข้าพักในโรงแรมได้ประโยชน์จากการเข้าพักอาศัยในโรงแรม และยังได้ประโยชน์จากบริการสาธารณะจากหน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะหน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆ และผู้ที่เข้ามาพักอาศัยในโรงแรมก็มักเป็นนักท่องเที่ยว หรือผู้เดินทางที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่นั้น ซึ่งหมายถึงไม่ได้อาศัยอยู่ในเขตการจัดเก็บภาษี การเรียกเก็บค่าธรรมเนียมโรงแรมจึงสามารถนำมาชดเชยต้นทุนรายจ่ายของบริการสาธารณะดังกล่าวที่เพิ่มขึ้นได้ โดยอัตราค่าธรรมเนียมที่ใช้เรียกเก็บภาษีจากผู้เข้าพักในโรงแรมนั้น แล้วแต่ทางอบจ.จะออกข้อบัญญัติ แต่รัฐกำหนดไว้ไม่ให้เกิน3%ของค่าเช่าห้องพัก ซึ่งจะต้องนำส่งภายในระยะเวลาที่แต่ละอบจ.กำหนด
หู จ่ายกันทุกเดือนแบบเนี้ยแปลว่าเก็บได้เยอะเลยใช่ไหมคะคุณเจ้าหน้าที่
ถึงแม้ว่าโรงแรมเนี่ยจะมาจ่ายภาษีที่อบจ.กันทุกเดือน แต่ว่าเราก็ยังมีปัญหาในการจัดเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมโรงแรมกันอยู่
แม้ว่าในปี 2560 อบจ.ทั่วประเทศสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมโรงแรมได้ราว 426 ล้านบาท และในปี 2561 ได้ราว 533 ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนโรงแรม ห้องพัก และศักยภาพการท่องเที่ยวของไทยแล้ว ค่าธรรมเนียมดังกล่าวกลับไม่สูงนัก ซึ่งอาจเกิดได้จากปัญหาดังนี้ 1. ปัญหาระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมโรงแรมไม่มีประสิทธิภาพ กล่าวคือผู้ประกอบการโรงแรมจะต้องมีการนำส่งค่าธรรมเนียมดังกล่าวให้กับอบจ.ในทุกๆเดือน ทำให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลต้องแบกรับต้นทุน ทั้งในด้านการเดินทางและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการส่งค่าธรรมเนียมหรือ transaction cost ที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่ค่าธรรมเนียมโรงแรมมีจำนวนเงินที่ไม่มากนัก ดังนั้นจึงทำให้เกิดปัญหาผู้ประกอบการโรงแรมบางส่วนขาดแรงจูงใจในการดำเนินการชำระค่าธรรมเนียมดังกล่าวตามมาอีกด้วย 2. ปัญหาระบบข้อมูลผู้เสียค่าธรรมเนียมโรงแรมไม่สมบูรณ์และแยกเป็นเอกเทศ กล่าวคือ หน่วยงานต่างๆของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดเก็บค่าธรรมเนียมโรงแรมไม่ได้มีการเชื่อมกับหน่วยงานส่วนอื่นๆ ทำให้ขาดข้อมูลโรงแรมที่เป็นปัจจุบัน เช่น รายชื่อโรงแรมใหม่ ข้อมูลการเข้าพัก เป็นต้น จนนำไปสู่การจัดเก็บรายได้ที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
เรื่องเดินทางน่ะฉันน่ะเห็นด้วยสุดๆเลยค่ะก็จะแต่งหน้าทำผมคิดชุดคิดสีลิปเปิดไฟต่างหูอีกก็จะหมดวันอยู่แล้วแถมยังต้องเสียค่ารถค่าน้ำมันอีก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเราไม่ต้องเดินทางมาถึงอบจเพื่อจ่ายภาษีและค่าธรรมเนียมโรงแรมกันแล้ว เพียงแค่เรามีมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถเข้าเว็บไซต์แล้วก็จ่ายภาษีผ่านออนไลน์กันได้เลยค่ะ
เพื่อทำให้การจัดเก็บภาษีมีประสิทธิภาพมากขึ้น โครงการการพัฒนาระบบบริหารจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อร่วมพัฒนาระบบชำระภาษีโรงแรมแบบออนไลน์แก่อบจ.โดยร่วมมือกับบริษัทไอรีคูดและธนาคารกรุงไทย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ชำระภาษี และยังสามารถช่วยลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากบุคลากรของอบจ.เอง ทั้งในด้านการคำนวณและการรับชำระค่าธรรมเนียมโรงแรม โดยผู้ประกอบการสามารถทำการชำระภาษีง่ายๆ เพียงแค่ 3 ขั้นตอน ได้แก่ 1. ลงทะเบียนข้อมูลของโรงแรมผ่านเว็บไซต์ 2. ในทุกเดือนทางโรงแรมสามารถเข้ามาแนบไฟล์รายละเอียดผู้เข้าพัก และแจ้งรายได้ต่อเดือน เพื่อให้ระบบคำนวณภาษีที่ต้องชำระให้ 3. ชำระผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือแอปพลิเคชันกรุงไทย Next หรือโอนเข้าบัญชีของทางอบจ.โดยตรง และแจ้งโอนผ่านระบบ LINE หรือทางโทรศัพท์ และสามารถพิมพ์ใบเสร็จจากระบบออนไลน์ได้ทันที มากไปกว่านั้นยังช่วยทำให้งานของเจ้าหน้าที่อบจ.ในการเก็บข้อมูลการชำระภาษีมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น เนื่องจาก 1. สามารถดาวน์โหลดรายงานและเอกสารแนบรายละเอียดผู้เข้าพัก หรือบัญชีผู้พักและรายละเอียดในการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือที่รู้จักในชื่อของแบบฟอร์มอบจ.รล.6 เพื่อดูจำนวนผู้ชำระภาษีที่ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว 2. สามารถปรับเปลี่ยนรายละเอียดต่างๆของผู้ประกอบการได้หากมีการเปลี่ยนแปลง เช่น สถานะการชำระเงินหากมีการโอนตรง หรือทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลรายละเอียดของสถานประกอบการ เป็นต้น 3. สามารถตั้งค่าการยื่นชำระภาษีได้ เช่น อัตราภาษี จำนวนวันที่เปิดให้มีการชำระภาษี รวมถึงข้อความการแจ้งเตือนต่างๆ จะเห็นได้ว่าระบบการยื่นชำระภาษีออนไลน์ข้างต้น สอดคล้องกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือ Digital Government ของประเทศไทย ที่ปรับเปลี่ยนระบบภาครัฐแบบเดิมไปสู่รัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเน้นการดำเนินงานแบบอัจฉริยะ ผ่านการบูรณาการระหว่างหน่วยงาน และให้บริการโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง เพื่อยกระดับการบริการให้มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้มากขึ้น
เอาเดี๋ยวนี้แค่คลิกก็จ่ายได้แล้วเหรอคะเนี่ยคุณเจ้าหน้าที่น่าจะบอกเร็วกว่านี้ไม่งั้นก็เป็นเจ้าของโรงแรมสบายอย่างที่เขาว่ากันแหละ
งั้นต่อไปอย่าลืมจะจ่ายภาษีเมื่อไหร่ แค่คลิกสะดวกสบายไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็จ่ายได้